เฮ้ยอยากเติมแต่แพงจัง ไม่ต้องห่วง เรามีร้านแนะนำนั่นก็คือ Elasticshop เพราะราคาถูกปลอดภัยเติมไว ขนาด The Flash ยังตามไม่ทัน และยังไม่หมดแค่นั้น ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่ refund ด้วยนะจ๊ะ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิป รออะไรกันอยู่ไปกดกันได้เลย ห้าดาวทุกคน ใจที่สุดก็ได้ ห้า ดาวทั้งทีนะครับผม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ เรามาอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กับผม เอ็น ที Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มกาชานะครับผมสำหรับตัวละครเพิ่ม rate drop วันนี้นะทุกคนนะ ซึ่งตัวละครตัวนั้นนะครับผมก็คือแพนด้าไฟนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมไปส่องมาแล้ว ตัวละครตัวนี้เป็นสายแทงนะครับผม ผมเห็นเขาติด meta ด้วยนะครับใน พี วี พี นะฮะ น่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถลบล้าง debuff ให้กับทีมเราได้นะครับผม และรวมถึงมี skill ยั่วยุเป้าหมายได้ด้วย โอ้โห ผมบอกเลยว่าแจ่มแมวสุดๆ เราน่าจะสุ่มหาเพราะว่าตอนนี้เราขาดแทงมากๆเว้ยทีมเราอะแล้วผมไปดูมามันติด meta ด้วยไงทุกคน ผมเลยอยากจะหามันมากๆเลยนะครับซึ่งตัวละคร limited ตัวใหม่นะครับผม ผมก็ไม่ต้องการเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมดองเพชรอยู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชร ตั๋วสุ่มอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ใบนะครับผม ซึ่งน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ การันตีนะครับ แต่ขอให้ออกนอก rate หน่อยละกันนะฮะ เออ ซึ่งตัวละครที่เราอยากได้นะครับ ถ้ามันจะได้นอก rate จริงๆนะครับผมก็ขอคิมิล่าน้ำนะครับ ก็ดีเลยนะฮะ หรือว่าตัวละครออราเคิลไฟนะครับผมก็แจ่มมากๆเลยนะครับผม หรือว่าวาคิรีไฟก็โหดเหมือนกันนะครับ ต้องการได้หมดเลยนะฮะ ตัวพวกนั้นที่ผมพูดมานะครับผม โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย จะออกให้เราหรือเปล่า ก่อนที่จะมาสุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตสุ่ม scroll เขียวๆพวกนี้โลโลไปให้หมดก่อนละกันนะผม scroll รวมธาตุนะครับผมไอ้ scroll แยกธาตุสิพูดผิด โอเค ซึ่งมาดูซิว่าจะได้ ห้า ดาวหรือเปล่าวันนี้นะครับผมดองมาทั้งหมดนี่คือเยอะมากๆเลยนะครับผมหลายใบมากๆนะครับในกิจกรรมทั้งหมดที่เราสุ่มมาและดองมานะครับ ซึ่งก็ขอให้เป็นอะไรที่ดีมากๆหน่อยละกันนะผมก่อนที่เราจะไปเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ขอให้มีชัยไปกว่าครึ่งหน่อยละกันนะครับโอเคได้สี่ดาวมานะครับผมแม่มดนะฮะโอเคนี่เดี๋ยวดองไปก่อนละกันมา scroll legend ที่ผม สี่ถึงห้า ดาวไปเลยครับผม ดูซิว่าจะได้ ห้า ดาวแตกเลยหรือเปล่านะทุกคนนะออกเลยหรือเปล่าช็อตนี้ยังไงโอเค skip ไปเลยครับผมอันนี้น่าจะได้สี่ดาวอยู่แล้วนะครับ รวมถึงเรามี scroll แสงมืดด้วยผมสองใบแล้วก็ไปจัดกันเลยละกันนะครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าสามดาวก็เก่งหลายตัวอยู่นะสำหรับแสงมืดแล้วก็ตัวละครธาตุธรรมดานะฮะเออโอเค skip ไปเลยครับ และรวมถึงนะครับเกมนี้นี่คือแสงมืดก็หายากเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เข้าใจแหละว่าตัว limited นะครับผมโอเคเรือเหมือนเดิมปะเรามาสุ่มเพิ่ม rate drop แพนด้าน้อยกันดีกว่านะครับผมมาสิบครั้งแรกครับผมถ้าไม่ได้ห้าดาวผมขออนุญาต skip ไปเลยละกันนะครับผมโอเคช็อตนี้ยังไงปัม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 โอ้โหตอนนี้ได้สามสิบดาวแล้วครับผมครั้งแรก <laughs> สามดาวสิบตัวโอ้โหเปิดมาก็สวยจริงๆเลยนะฮะโอ้ my god มาหน่อยลูกมาหน่อยโอเคเลยครับผมสามดาวสิบตัวเหมือนเดิมนะครับ skip ไปเลยครับผมโคตรจะเกลือเลยว่ะช็อตนี้เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้สูงไปปะวะมาเกิดไปเลยครับผมปึ๊บโอเคสี่ดาวมาสองตัวละครนะครับผมห้าดาวยังไม่โผล่นะครับโอ้โหขอหน่อยห้าดาวหน่อยได้ไหมขอได้สักตัวก่อนได้ไหมครับผมขอได้สักตัวก่อนได้ไหมมาไหมไม่มาก็ข้ามไปเลยครับผมสี่ดาวสามตัวเหมือนเดิมไปโอเคครับผมไป skip ไปเลยโอ้โหเกลือจริงๆเลยนะครับผมวันนี้นะฮะขอหน่อยได้ไหมคือคลิปที่แล้วก็เกลือไปแล้วอ่ะคลิปนี้ขอไม่เกลือได้ไหมโอ้โหคือตอนนี้คือสามดาวรัวๆเลยนะครับโอ้ my god มาชินเดรุนนานี้มาหน่อยแพนด้าจ๋าดองมาตั้งนานนะครับผมก่อนที่จะจากลากันไปเล่นเซิร์ฟไทยก็ขอให้ออกหน่อยไม่ได้เลยโอ้โหมาหน่อยเถอะออราเคิลไฟก็ได้นะออราเคิลไฟคิเมล่าน้ำนะครับผมเก่งหมดเลยนะไอ้พวกที่ผมพูดมาเนี่ยผมไปส่องมาใน arena มานี่ติด meta ทุกตัวนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปครับผมห้าดาวก็ต้องปั้นให้สุดนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ฮอดนะฮะโอเคเลยแถมปั้นยากด้วยห้าดาวแต่ละตัวเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยต้องดองมอนอัปเกรดตั้งเยอะนะครับผมสำหรับมอน skill นะฮะโอเค skip ไปครับผมคือแบบเราอยากได้แท้งไงทุกคนมันยังไม่มีแท้งอะทีมเราอะขอคิมิเล่นน้ำก็ได้นะหรือแพนด้าไฟก็ได้ทุกคนมาหน่อยเถอะขอแท้งสักตัวให้ได้เล่นหน่อยตอนนี้คือสามดาวรัวๆเลยนะรอบที่ร้อยสิบครับทุกคนโอ้โหมาหน่อยนะเอาจริงๆอย่าให้ต้องพูดเยอะครับเพราะว่าสุ่มไปเยอะมากๆกว่าจะผ่านไอ้บอสสุดท้ายได้แม่งโคตรยากเลยออกหน่อยเถอะ <laughs> บอสสุดท้ายแจก scroll ห้าสิบใบแต่ความยากนี่โคตรยากเลยตีแม่งแบบเก่งมือเก่งเท้าเก่งหน้าไปหมดนะฮะโอ้โหเก่งทุกอย่างกว่าจะทำได้โอ้โหยังไม่ออกนะครับผมตอนนี้รอบที่ร้อยสามสิบครับผมใกล้แล้วครับผมใกล้ความเป็นจริงแล้วครับผมใกล้การันตีเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนะฮะ <laughs> โอ้โหท้องฟ้ามันยังไม่ผลิตผิดเพศเลยทุกคนตอนนี้มันยังไม่ผลิตผิดเพศเลยครับโอ้ออกเถอะไอ้บ้านี่คือเราพูดมาเยอะมากแล้วนะครับผมขอให้ออกได้หรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่มาครับผมยังไม่มานะครับช็อตนี้ยังไม่มามาหรือยังช็อตนี้ต้องผ่าแล้วแหละต้องผ่าแล้วสามดาวสามสิบบาทโอ้โหสามดาวสิบตัวอีกเช่นดีเช่นเดิมเช่นเคยครับผมรอบที่หนึ่งร้อยหกสิบครับโอ้โห ไปไวมาไวจังวะ ข้ามไปเลยแม่งเลยครับผม โอ้โห สี่ดาวสองตัวอีกแล้ว มาหน่อยได้ไหมอะลูก โอ้โห ทำไมต้องให้ลุ้นอะไรเยอะแยะด้วยเนี่ย ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห คือแบบดองมาโคตรนาน เฮ้ย คือเข้าใจว่าเกมนี้มันต้องการันตีนะ แต่มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะมั้ง เฮ้ย นี่มันสี่ดาวรัวๆแล้วนะเนี่ย นี่คือรอบที่ร้อยแปดสิบแล้วนะทุกคนนะ รอบที่สิบแปดแล้วนะครับผม โอ้โห คือมันจะงกไปไหนเนี่ย เนี่ยครับผม น่าจะได้ยัง ได้ยัง ยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย ถามจริง ตอนนี้เราจะเสียเพชร สองพันเจ็ดร้อย ในการสุ่มแล้วนะทุกคนนะ รอบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฮ้ย ไม่มาว่ะ ห้าดาวไม่มาว่ะ นี่ขนาดเรากดแบบทีๆกดแบบไวๆ กดแบบไม่พูดไม่พร่ำไม่ทำเพลงอะไรแล้วนะ มันยังไม่มานะครับผม เฮ้ย ถามจริง เฮ้ย ผมถามจริงๆเหอะ นี่คือมันรอบที่การันตีแล้วเนี่ย นี่คือการันตีแล้วทุกคน การันตีแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นอนอยู่แล้วว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่านะครับ อันนี้คือการันตีนะครับ ว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่า ห้าดาวทุกคน ในที่สุดก็ได้ห้าดาวทั้งทีนะครับผม ในรอบการันตี โอ้โห มาดูซิจะได้ตัวละครอะไรครับผม มา ขอหน่อยโชว์ทำโอเคเลยครับผม ได้โจ๊กไฟนะฮะ ห้าดาวมาเล่นนะครับผม ตัวละครตัวนี้สำหรับผมก็เล่นได้แหละ ก็พอเล่นได้นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ติดเมตาขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็พอใช้งานได้นะครับผม เออ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม เออ ก็ได้แหละ แต่ก็อยากได้ตัวละครอื่นไง เอาละขึ้นไฟอย่างเงี้ย เออ มันจะดีกว่านะฮะ รับไปเลยครับผม สำหรับแพนด้าไฟนะครับ โอ้โห ห้าดาวมารอบการันตีทุกคน มันเป็นไปได้ยังไง สองร้อย ใบได้มาตัวเดียว รวมการันตีอีกหนึ่งก็เป็นสองตัว โอเค แพนด้าไฟออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห สำหรับคนที่จะหวังนะครับ ในการที่สุ่มหาน้องเขาเยอะๆ ผมบอกเลยว่ายากครับ แนะนำว่าดองหลายๆร้อยใบเลย สี่ร้อยห้าร้อย ใบเลยละกันนะครับผม น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ออกง่ายกว่านะฮะ โอ้โห อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งตัวผมก็คือโจ๊กไฟนะครับผม โอ้โห แม่งก็จะดีใจไหมเนี่ยไอ้ลูกเอ้ย ซึ่งคลิปก็มีประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ไม่มีอะไรมากมายครับผม ถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำเหี่ยวมากๆเลยละกันนะครับผม สำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ละกันนะครับ แต่คร่าวๆก็เป็นตัวละครสายแท้งที่จะมียั่วยุให้กับเป้าหมาย แล้วก็มีลบ debuff ให้กับทีมเรานะครับผม แล้วก็จะมี damage ที่รวดแรงอันอันร้อยอันร้อนแรงให้กับเป้าหมายนะครับ ถ้าเป้าหมายโจมตีเรานั่นเองนะจ๊ะ โอเคแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.